I've lied to you the same way that I always do. This.
JD Pool กระบี่เราคือบริษัทสร้างสระว่ายน้ำออกแบบสระว่ายน้ำเราสร้างเสร็จภายใน 10-20 วัน พร้อมรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 10 ปี ไม่ว่าจะเป็นสระประเภท IP Liner Pool Granite Composite Pools Concrete Pool Tropical Spa Pool และเรายังมีอ่างจากุซี่ตู้อบซาวน่าสปา และจำหน่ายอุปกรณ์สระว่ายน้ำทุกชนิด JD Pool มาตรฐานระดับโลก มีมาตรฐานการผลิตและโรงงานระดับสากล เป็นบริษัทรายแรกของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐาน ISO 9001 ถึง 2000 ติดต่อ JD Pool กระบี่โทรศัพท์ 075 623 178 075 623 179 JD Pool กระบี่ตั้งอยู่เลขที่ 12 ถนนมหาราช ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ www.jd.pools.com JD Pools World Class Standard ISO 9000 มาตรฐานสากลระดับโลกที่คุณไว้วางใจ JD Pools
จี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ ไม่ยากอีกแล้วครับสำหรับการหาของฝากจากเมืองกระบี่ให้ประทับใจ ทั้งความอร่อย ราคาถูกใจ อาหารทะเลแปรรูปราคาถูก ขนมเต้าซ้อ ขนมขบเคี้ยวมากมาย เรามีโรงงานผลิตเอง ต้องยกให้ร้านจี้ออและถ้าหากว่าคุณกำลังนึกถึงและต้องการเครื่องประดับมุกกระบี่เพิร์ลเป็นของฝากที่ประทับใจกับไข่มุกน้ำเค็มแท้ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเพราะเรามีฟาร์มเลี้ยงมุกเอง มีใบรับประกัน และอีกมากมายสำหรับเครื่องประดับที่ทำมาจากไข่มุก รอคุณอยู่ที่ร้านกระบี่เพิร์ลและถ้าหากว่าคุณเหนื่อย แวะจิบกาแฟสดสักนิดสิครับ เดินตรงมาเลยที่ร้านรักกาแฟ เรามีกาแฟสดและขนมอร่อยๆ ให้คุณรับประทาน พิเศษของคุณนั่นคือ ฟรีอินเทอร์เน็ตทั้ง 3 ที่นี้ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาดจากสี่แยกคลองจิลาดมุ่งหน้าไปยังอ่าวพระนางเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น อย่าลืมนะครับจี้ออกระบี่เพิร์ลรักกาแฟ รอคุณอยู่ที่ร้านจี้ออสาขาคลองจิลาด
More to it.
I've lied to you.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านเขาตั้งตำบลกระบี่น้อยนะครับ ผมอยู่ที่สมบัติฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มแพะครบวงจรเราไปดูกันดีกว่าว่าครบวงจรยังไงไปครับ
That I'll fake for the sake of being with you.
Everything falls apart, even the people who never frown eventually break down.
The sacrifice of hiding in the
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สมบัติบุญถาวรครับ ผมอยากทราบว่าทำยังไงถึงได้มาเปิด ฟาร์มแพะครบวงจรครับ
ครับ การเลี้ยงแพะเนี่ยมันเป็นอาชีพดั้งเดิมของศาสนาอิสลาม แต่เผอิญที่ผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจเลี้ยงแพะเนี่ย เพราะว่า ราคาเป็นแรงจูงใจ เผอิญผมตรงนี้ผมเป็นผู้นำของเกษตรกรระดับเขต8เขต8แล้วเรามาส่งเสริมในเรื่องการเลี้ยงแพะ หลายเรื่องในเรื่องแพะเนื้อแพะนมแพะ
พันนะ
แพะพันธุ์หลายอย่างที่เรากับพัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
เราไปดูการพัฒนาการเลี้ยงแพะเต็มรูปแบบของฟาร์มนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรไปครับ ตามเลยครับ
Even the people who never frown eventually break down.
The sacrifice of hiding in a
Everything has to end, you'll soon find we're out of time left to watch it all unwind.
ที่เราทำแพะเป็นธุรกิจเนี่ยคือการเลี้ยงแพะแบบครบวงจรหรือว่าการเลี้ยงแพะให้มีคุณภาพเนี่ยเราต้องเลี้ยงแพะเป็นลูกผสม แพะลูกผสมเนี่ยมีแพะลูกผสมอะไรมี 4-5 อย่างที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยก็คือ1แองโกโนเบียนแองโกโนเบียนเนี่ยกึ่งเนื้อกึ่งนม และแพะซาเนนคือแพะนม2แพะบอคือแพะเนื้ออย่างเดียว แต่3สายพันธุ์หลักๆที่เราเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเนี่ย มันอาจจะ จุดดีจุดด้อยอยู่บางสายพันธุ์แต่ส่วนมากที่เราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงทั้งเนื้อทั้งนมมาผสมกัน ให้มันเป็นสามสายเลือดอยู่ในตัวเดียวกัน
Walked away, why I played myself this way. Now I see you're testing me, pushes me away. Why I never walked away, why I played myself this way. Now I see you're testing me, pushes me away.
ร้านจีออเบเกอรี่เปิดบริการแล้วที่ร้านของฝากจีออขนมเค้กใหม่สดจากเตาทุกวัน รวมถึงคุกกี้เม็ดม่วงหิมพานต์ที่ขึ้นชื่อ ถ้ามาร้านนี้ต้องซื้อเค้กส้มและคุกกี้เป็นของฝากติดมือกลับบ้าน นอกจากนี้เรายังมีอาหารและเครื่องดื่มในรูปแบบหลากหลาย ทั้งอาหารไทยและฝรั่ง พร้อมกับอาหารที่ผสมผสานกลิ่นไอของปักใต้อร่อยๆชุดข้าวบวกน้ำพริกกุ้งเสียบ ไข่เจียวกุ้ง บวกซุป สูตรดั้งเดิมของร้านจี้อ เรามีอาหารชุดอาหารจานเดียว แบบอร่อย สะดวกรวดเร็ว และอิ่มท้อง รวมถึงอาหารทานเล่น ขึ้นชื่อที่ต้องชิมก็คือไก่กรอบซอสมะนาว และยำจี้ออสูตรเด็ดของร้าน บรรยากาศสบายๆ แอร์เย็นๆ ฟังเพลงเบาๆ และทานเบเกอรี่อร่อยๆ พร้อมด้วยเมนูเครื่องดื่มสุขภาพมะม่วงปั่นสำหรับคอกาแฟ ลิ้มลอง กาแฟปั่นเม็ดมะม่วง และกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดที่เป็นสูตรลับเฉพาะร้านเราเท่านั้น ร้านจี้ออเบเกอรี่ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที
อยากอร่อยแบบไทยๆ หรืออิ่มสบายๆสไตล์ฝรั่ง ยังจะรออะไรอีก เพราะความอร่อยแบบนี้มีให้คุณเลือกมากมาย อยู่ที่ร้านกระเทียมพริกไทยดำสาขากระบี่ กับความอร่อยที่หลากหลายตามสไตล์คุณ ทั้งไทยและเทศ สเต็ก สปาเกตตี้ หรือเมนูอาหารไทย กาแฟสด น้ำปั่น พร้อมเมนูเด็ดแนะนำอาทิ ไก่ตะเกียบหมี่กระเฉดข้าวผัดปลาเค็มเบคอน ครบเครื่องเรื่องครัว จะนั่งห้องแอร์หรือพัดลมก็มีให้เลือก จะดูหนังดูบอลหรือละครก็เลือกดูเอง จะเล่นเฟซหรือต่ออินเทอร์เน็ตก็ฟรี Wi-Fi อิ่มอร่อยแต่เช้าถึงค่ำครบเสร็จที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวันตั้งอยู่มหาราชซอย 5 ติดกับร้านเสริมสวยชนลดา ตรงข้ามโรงแรมกรีนเฮาส์เมืองกระบี่ พร้อมรับจัดงานเลี้ยงทุกสไตล์ สำรองจองโต๊ะหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081 970 4831 ที่นี่ร้านกระเทียมพริกไทยดำ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือแม่พันธุ์แพะนะครับที่พัฒนาแล้ว3สายเลือดนะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ก็สามารถนำไปผลิตลูกขุนนะครับ แล้วก็สามารถรีดนมเพื่อจะไปขายในท้องตลาดหรือนำมาบริโภคเองก็ได้ครับ
Way that I always do. This is the last smile that I'll fake for the sake of being with you.
Everything falls apart, even the people who never frown eventually break down.
The sacrifice of hiding in the light.
Everything has to end, you'll soon find we're out of time left to watch it all unwind.
The sacrifice is never knowing why I never walked away, why I played myself this way. Now I see you're testing me.
เทคนิคในการเลี้ยงแพะนี่ครับมีอะไรบ้างครับ
ครับเทคนิคในการเลี้ยงแพะให้โตเต็มที่หรือว่าให้เจริญวัยตามวัยของมันเนี่ยคือหนึ่งเราต้องเตรียมแปลงหญ้า
แรง
เตรียมแปลงหญ้าหรือว่าวัสดุธรรมชาติคือใบไม้ใบกระถินหรือว่าใบปาล์มเนี่ยครับคือการที่เราเตรียมความพร้อมตรงนี้คือว่าแพะ ของเราที่ออกมาได้มาตรฐานคืออย่างน้อยๆเนี่ย แพะเหมือนกับคนอ่ะกินอาหารวันละสองมื้อ
ครับผม
อาหาร หลักๆวันละสองมื้อแพะโดยปัจจุบันเนี่ยเราใช้หญ้าเป็นหลัก หญ้าที่เราปลูกเป็นหญ้าเนเปียลูกผสมเนเปีย ได้ปริมาณต่อไร่ ละประมาณ5 ตันต่อไร่
The sacrifice is never knowing why I never walked away, why I played myself this way. Now I see you're testing me, pushes me away. Why I never walked away, why I played myself this way. Now I see you're testing me, pushes me away.
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้พาท่านผู้ชมไปดูพ่อพันธุ์แพะแม่พันธุ์แพะและลูกขุนที่พร้อมที่จะชำแหละเพื่อออกขายตลาดนะครับ ผมอยากบังเบลครับ แพะที่เราเลี้ยงนี้เพียงพอต่อตลาดณปัจจุบันไหมครับ
ครับการเลี้ยงแพะตอนนี้ในเรามองถึงเขต8เนาะ หรือว่าชมรมของจังหวัดกระบี่หรือว่าเครือข่ายเขต8ตอนนี้เขต8เราเลี้ยงแพะ
ครับผม
ประมาณก็ใช้แม่พันธุ์เฉพาะจังหวัดกระบี่นะประมาณ 3,000 ตัว และอยู่ในเครือข่ายอีกเป็นหมื่นๆตัว
อืม
หมื่นๆตัวเนี่ยสามารถป้อน สู่ตลาดของร้านฟารีดาเนี่ย พอเพียงแต่อาจจะไปสู่ตลาดกว้างๆเนี่ยอาจจะไม่พอเพียงแต่ตอนนี้เรากำลังการผลิตอยู่ว่า ในเขต8เนี่ยเราจะผลิตเพื่อแปรรูปเป็นอาหารทั้งหมด คือมาตรฐานของฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ยเราได้ขอมาตรฐานฟาร์มกัน มีความพร้อมในเรื่องการเลี้ยงเทคนิคต่างๆเนี่ยในเรื่องสายพันธุ์เรามีครบหมดในเรื่องการสัมมนาในเรื่องการประกวดแพะ คือในเรื่องการประกวดแพะเนี่ย เขาจะจัดอยู่ในเขตภาคใต้ เขาว่าถือว่าเขตภาคใต้เนี่ยเป็นวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ เลยจัดวันแพะแห่งชาติที่ พังงาในวันที่ 14 15 16 กรกฎาคมถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานที่ยิ่งใหญ่ของชาวแพะ ครับ
และชวน
เป็น โอกาสดีที่วันนี้ผมจะได้สื่อให้ทุกคนที่เลี้ยงแพะเนี่ยไปดูกิจกรรมในเรื่องการประกวดในเรื่อง การแปรรูปในเรื่อง ความรู้ต่างๆในวันที่ 14 15 16 กรกฎาคม 55 นี้ครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเลี้ยงแพะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ครับในเทปหน้ายังมี การแปรรูปของแพะนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชิมร้านข้าวหมกแพะฟารีดานะครับส่วนรายการเทปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอขอบคุณบังสมบัติบ้างเลยครับแล้วก็รายการเทปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับเราสองคนก็ต้องขอลาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'll take the blame for the sake of being with you.
Everything falls apart, even the people who never frown eventually break down.
The sacrifice of hiding in.